กูรูต่างชาติมองหาก CPI ยังลดลงอาจดัน Gold Spot แตะ 1,980 ดอลลาร์ สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube GoldAround เพจ GoldAround แล้วก็เว็บไซต์ GoldAround.com GOLDAROUND วันนี้จันทร์ที่ 7 สิงหาคมแล้วนะครับ สัปดาห์นี้เองยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่ต้องติดตามนะครับ โดยเฉพาะการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของทางสหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขสำคัญที่เฟดจะใช้ในการพิจารณาปรับขึ้น หรือว่าปรับลดอัตราดอกเบี้ยต้องมาติดตามกันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหายังไงฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับเรามาดูภาพรวมราคา Gold Spot ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนปิดตลาดลงแรงถึง 17 ดอลลาร์นะครับ โดยในช่วงต้นสัปดาห์ทองคำก็ถูกเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีก็ได้ดีดตัวขึ้นแรงเลยนะครับทำให้ราคาทองคำลงไปแตะจุดต่ำสุดที่ 1,929 ดอลลาร์นะครับ ก่อนจะมาฟื้นตัวในช่วงคืนวันศุกร์ก็ปิดบวกกลับมา 9 ดอลลาร์นะครับ หลังการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนกรกฎาคมต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับ ประเด็นสำคัญก็คือราคาสามารถกลับมายืนเหนือ 1,940 ดอลลาร์ได้นี่ก็คือทำให้ภาพรวมก็ไม่ถึงกับแย่มากนักนะครับ ขณะที่ราคาทองคำแท่ง 96.5 ภาพรวมในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 50 บาทนะครับ โดยราคามาปิดสัปดาห์เมื่อวันเสาร์ราคาขายออกอยู่ที่ 31,850 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 31,750 บาท คำนวณจากค่าเงินบาทที่ 34.66 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนทองไทยเองต้องจับตาเรื่องของค่าเงินบาทอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เพราะว่าเคลื่อนไหวผันผวนค่อนข้างมากเลยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราย้อนกลับมาดูที่ Gold Spot นะครับราคาก็กลับมายืนแถว 1,940 ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางอีกครั้งนึงนะครับว่ามีโอกาสทั้งปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แล้วก็ปรับตัวลดลงได้นะครับทั้งนี้ Gold Spot ได้รับแรงกดดันอย่างที่บอกนะครับจากอัตราผลตอบแทนรัฐบาลที่สหรัฐที่เพิ่มขึ้นนะครับขณะที่แรงหนุนก็ได้มาจากความไม่แน่นอนทางด้านเศรษฐกิจนะครับซึ่งสัปดาห์นี้ก็มีตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ CPI ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงทิศทางราคาทองคำระยะสั้นได้โดยนักวิเคราะห์จาก Wall Street มองว่าหากตัวเลข CPI ออกมาดีกว่าที่คาดนะครับอาจทำให้ราคาทองคำขึ้นไปทดสอบที่ 1,980 ดอลลาร์ได้นะครับในทางกลับกันหากว่า CPI ออกมาแย่ราคาก็อาจจะลงไปสร้างฐานใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่นักวิเคราะห์มองว่าเงินเฟ้อยังไม่น่าจะถึงเวลาที่จะลงไปแตะระดับ 2% ตามเป้าหมายของเฟดนะครับเพราะว่าสหรัฐกำลังเผชิญกับราคาอาหารและก็ราคาพลังงานที่กลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้เฟดเนี่ยจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งในการประชุมเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งจะสร้างแรงกดดันให้กับราคาทองคำได้อีกรอบหนึ่งนี่คือมุมมองของนักวิเคราะห์จากทาง Wall Street นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ยังคงติดตามก็คือกรณีที่ Fitch Rating นะครับได้ปรับลดอัตราหนี้ระยะยาวของสหรัฐจาก AAA เป็นเหลือแค่ AA บวกนะครับทำให้อัตราผลตอบแทนสหรัฐพุ่งสูงกว่า 4% นะครับแล้วก็สร้างแรงกดดันไม่สามารถทำให้ทองคำเนี่ยขึ้นไปยืนเหนือ 1,950 ดอลลาร์ได้ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาจะสังเกตได้เลยนะครับเมื่อราคาขึ้นไปป้วนเปี้ยนแถวนั้นก็จะมีแรงเทขาย กดลงมาตลอดเวลา ซึ่งเอ็ดเวิร์ดโมย่านักวิเคราะห์ตลาดอเมริกาเหนือของออนด้ากล่าวว่าแม้ว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่เพิ่มขึ้นนะครับจะกดดันราคาทองคำแต่ว่าการที่ตัวเลขดังกล่าวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลานานอาจทำให้ตลาดตื่นตระหนกโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากดัชนีหุ้นก็ยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องก็อาจจะสร้างความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้นะครับเอ็ดเวิร์ดโมย่ายังบอกว่าแม้ทองคำจะมีความผันผวนระยะสั้นแต่ก็ยังมีโอกาสที่ดีในการปรับตัวขึ้นในระยะยาวนะครับ เนื่องจากทางเฟดเองก็ใกล้จะสิ้นสุดวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วเพราะว่าใกล้จะเข้าสู่เป้าหมายที่ต้องการจะดึงเงินเฟ้อให้ลงเหลือ 2% นะครับ นี่ก็คือมุมมองจากนักวิเคราะห์ของ Wall Street เกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงนี้กันนะครับเรามาดูประเด็นเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในสัปดาห์นี้กันนะครับวันนี้ 7 สิงหาคมไม่มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับแต่วันอังคารก็จะมีตัวเลขยอดนำเข้าส่งออกและก็ดุลการค้าเดือนมิถุนายนไฮไลท์ของสัปดาห์น่าจะอยู่ที่วันพฤหัสนะครับซึ่งจะมีตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานในสัปดาห์นี้ก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 231,000 คนนะครับจากสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ที่ 227,000 คนแล้วก็ดัชนีราคาผู้บริโภค CPI นะครับเดือนกรกฎาคมเมื่อเทียบรายปีก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 3.3% นะครับจากเดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 3% นะครับขณะที่เมื่อเทียบรายเดือนคาดว่าจะทรงตัวที่ระดับ 2% นะครับส่วนวันศุกร์ก็จะมีดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI เดือนกรกฎาคมเนี่ยเมื่อเทียบเป็นรายเดือนเนี่ย PPI คาดว่าจะอยู่ที่ 0.2% นะครับจากเดิมอยู่ที่ 0.1% นอกจากนั้นก็ยังมีตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคขั้นต้นเดือนสิงหาคมจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนด้วยนะครับตัวเศรษฐกิจต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่ามีหลายตัวที่ต้องติดตามขณะที่ในฝั่งประเทศไทยเองหลักๆก็คงยังคงต้องติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองแหละครับโดยเฉพาะเรื่องของการจับขั้วรัฐบาลแล้วก็ตัวนายกรัฐมนตรีนะครับว่าที่นายกรัฐมนตรีคนถัดไปว่าจะเป็นใครโอกาสจะเป็นของใครถ้ามีความชัดเจนมากขึ้นก็จะส่งผลให้เงินบาทก็อาจจะมีการแข็งค่ามากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังทรงๆตัวอยู่ยังหาข้อสรุปไม่ได้เนี่ยเงินบาทก็ยังคงน่าจะแกว่งตัวอยู่เหนือ34บาทต่อดอลลาร์นะครับก็อาจจะทำให้ราคาทองคำไทยก็ไม่เคลื่อนไหวไปไหนมากมายนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่โกลาหยิบมาฝากกันในช่วงแรกนะครับเดี๋ยวช่วงถัดไปเราก็จะมีมุมมองของบริษัทค้าทองคำในประเทศไทยเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของตลาดทองคำในวันนี้แล้วก็สัปดาห์นี้มาฝากกันขอติดตามกันนะครับก่อนจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่เมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการดำเนินงานของโกลาวมาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกลด์จิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกจำกัดบริษัทเล่งหงคอมมอดิตี้จำกัดแล้วก็บริษัท จีแคป โกจำกัดขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ